ทีนี้กรมที่ดินเขาออกแถลงเมื่อวันก่อนคุณสุวิทย์บอกว่าคำสั่งของศาลปกครองไม่ได้สั่งให้เพิกถอน
ครับ ครับ
แค่สั่งให้ตั้งคณะกรรมการตามมาตรา หกสิบเอ็ด ใช่ไหมครับ
ครับ
ของประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ย คือไม่ได้ตั้งธงมาว่าต้องไปเพิกถอนนะแค่ให้คุณไปตั้งคณะกรรมการจากนั้นมันเป็นดุลพินิจของคณะกรรมการตามมาตรานี้อ่ะคุณสุวิทย์มองตรงนี้ยังไง
จริงๆแล้วถ้าเราดูเหมือนกับแบบกรมที่ดินเอาแค่ เอาแค่ข้อความเดียวก็คือให้ตั้งคณะกรรมการตามมาตรา หกสิบเอ็ด แต่ถ้าเราไปดูคำสั่งทางศาลปกครองเนี่ย มันจะมีบอกว่า ให้ดำเนินการตามคำพิพากษา
ศาลฎีกา
ศาลฎีกาประมาณอย่างนั้น แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าต้องเล่านิดนึงว่า ก่อนที่จะมาถึงมติ ตั้งคณะกรรมการตามมาตรา หกสิบเอ็ด เนี่ย คือ ช่วงที่ตอนนั้นท่าน อนุทินไม่ใช่อนุพงษ์เผ่าจินดาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย ตอนนั้นเนี่ย ท่านนิพนธ์บุญญามณีก็เป็น
รัฐมนตรีช่วย
รู้สึกจะเป็นรองรัฐมนตรีช่วย
รัฐมนตรีช่วย
ใช่ไหมเคยให้สัมภาษณ์ว่าการที่ไม่สามารถดำเนินการเพิกถอนที่ดินเขากระโดงได้เนื่องจากว่ารถไฟเนี่ยไม่ให้ความร่วมมือในเรื่องของการชี้เขตชี้แนว อันนั้น มันก็เลยกลายเป็นว่า สิ่งที่คุณนิพนธ์ให้ให้ข่าวนะและรถไฟไม่โต้แย้งเนี่ยมันกลายเป็นว่ายอมรับตามที่ที่เขาสื่อมาจริงหรือเปล่า อันนี้ผมเองก็เลยต้องต้องไปรับฟังความข้อชี้แจงจากการรถไฟเหมือนกันในช่วงนั้น ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเรื่องก็ก็ ก็เงียบไป จนมากระทั่งเนี่ย รถไฟไปฟ้องศาลปกครองศาลปกครองก็มีคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการตามมาตรา หกสิบเอ็ด เพื่อ สอบข้อเท็จจริงพิสูจน์เอกสารต่างๆรถไฟก็ดำเนินการแต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของการ เพิกถอนตั้งคณะกรรมการแล้ว มีประเด็นว่าจะต้องทำการรังวัด กรมที่ดินก็แจ้งให้การรถไฟเนี่ยนะ ดำเนินการจ่ายค่ารังวัดเป็นวงเงินประมาณหนึ่งล้านสองแสนกว่า รถไฟก็ได้ดำเนินการ จ่ายค่ารังวัดจนนำไปสู่การตรวจร่วมของคณะกรรมการซึ่งตอนนั้นรู้สึกคณะกรรมการตามมาตราก็จะตั้งอนุกรรมการขึ้นมา สุดท้ายก็มีการไปชี้เขตชี้แนวตามตามเงื่อนไขแล้ว พอถึงเวลาจะมีการประชุม ตามมตินะฮะตามมาตรา หกสิบเอ็ด เข้าใจว่าไม่มีการนำพื้นที่การรังวัดเนี่ยเข้าสู่เป็นเป็นเรื่องของข้อมูลในการที่จะพิจารณา สุดท้ายก็ออกมาเป็นว่ามติ ไม่ บอกว่ารถไฟไม่สามารถที่จะ มี
ชี้แนวเขตใช่ไหม
ชี้แนวเขตหรือพิสูจน์สิทธิ์เอกสารสิทธิ์อะไรขึ้นมาซึ่งผมมองว่าอันเนี้ยมันมันมันเป็นเรื่องที่ตลก
อืม
คือต้องบอกว่ารถไฟดำเนินการทุกขั้นทุกตอนนะ
ครับ
เสียเงินค่ารังวัดก็ทำแล้วตรวจร่วมกันชี้เขตชี้แนวก็ทำหมดแล้วแต่ข้อมูลการตรวจร่วมการ พิสูจน์เอกสารเนี่ยไม่ถูกนำเข้าที่ประชุมในเรื่องของมติคณะกรรมการมาตรา สิบเอ็ด จึงออกมาเป็นว่า
ไม่เพิกถอน
รถไฟเนี่ยไม่มีเอกสารสิทธิ์ในการที่จะพิสูจน์
อืมทั้งทั้งที่ในชั้นอนุที่คุณสุวิทย์ทราบมาเนี่ยรถไฟก็เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ใช่ ใช่
แต่ทำไมตอนประชุมจริงๆ
ครับไม่มีข้อมูลเหล่านี้เข้าไปใช้ในการ
คณะกรรมการชุดนี้ คุณคุณวีระตั้งข้อสังเกตตรงนี้ยังไงแล้วมันกลายเป็นข้อข้อโต้แย้งทางที่คณะกรรมการของกรมที่ดินว่าแผนที่มันคนละฉบับกับที่ศาลฎีกาพิพากษา
อันนี้ถ้าฟังจากคุณสุวิทย์เนี่ย อันนี้ ใบเสร็จเลยร่องรอยอาชญากรเลย นะ ผมทราบว่าคุณสุวิทย์เนี่ยมีใบเสร็จเนี่ยโชว์เลยครับ ที่ไปจ่ายเงินค่ารังวัดเนี่ย
อืม
เนี่ยโชว์เลยครับเนี่ยโชว์เลยครับ
คือเพื่อจะพิสูจน์ว่ารถไฟ
ใบเสร็จค่า ล้านกว่าบาทนะ ว่าที่กรมที่ดินบอกว่ารถไฟไม่ไปชี้ที่เนี่ยโกหก นะแล้วคุณสุวิทย์ก็ยืนยันแล้วนะครับว่า มันมีไอ้โม่ง ไม่ยอมเอา ผลการรังวัดเข้าไปให้คณะกรรมการที่ดิน พิจารณา ไอ้คณะกรรมการที่ดินมันก็เลยถือโอกาสสรุปบอกว่า มันไม่เพิกถอนเพราะมันไม่มีหลักฐาน นะว่ามีการบุกรุกหรือเป็นที่ดิน
อันนี้มันจะเป็นหลักฐานการชำระเงินค่ารังวัดหนึ่ง
นี่
อ่า
ล้าน หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบบาท
ใบเสร็จมี
ซึ่งจ่ายโดยการรถไฟ
จ่ายรถไฟรถไฟจ่ายให้แก่ทางกรมที่ดิน
นี่เงินหลวงนะ
อืม
ถือว่าเป็นเงินหลวงนะ
เพื่อไปดำเนินการรังวัดและจะได้เอาข้อมูลจากการรังวัดพิสูจน์แนวเขตแนวเขตที่ดิน
แล้วแล้วตอนไปรังวัดจริงๆเนี่ย มีเจ้าหน้าที่ของรถไฟไปด้วยไหม
ไปด้วยฮะมีมีไป
ต้องไปชี้สิ
เพราะไม่งั้นเขาจะจ่ายตังค์ไปเฉยๆทำไมถูกไหม
ถูก
ก็ต้องส่ง
แล้วที่ดิน
เพราะว่า
คนเข้าไปด้วย
ที่ดินไปรังวัดแล้วไงนี่ใบเสร็จเลยว่าที่ดินไปรังวัดแล้วมันจะมาโกหกได้ยังไง
อืม อืมแต่ทำไมตอนเข้าที่ประชุม
นะ อืม
คณะกรรมการตามมาตรา
ไม่
หกสิบเอ็ดไม่เอาเรื่องนี้เข้าไป
ไม่เอาผล ไม่เอาผลการรังวัดเข้าที่ประชุมคณะกรรมการที่ดินเห็นไหม
อืม เอ๊ะผมผมจำได้ขออภัยนะไม่แน่ใจว่าจะเป็นท่านอธิบดีหรือรัฐมนตรีช่วยทรงศักดิ์ที่เคยอธิบายเรื่องนี้ว่า สาเหตุที่รถไฟเข้ามาเป็น เหมือน ส่วนผสมในคณะกรรมการชุดนี้ไม่ได้เนื่องจากว่าเป็นคู่กรณีกัน เพราะว่านี่คือสิ่งที่รถไฟไปฟ้อง ศาลปกครองให้กรมที่ดินเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ทับที่ดินเขากระโดง
แต่ผลการตรวจสอบมันไม่ใช่คู่กรณีผลการตรวจสอบมันเป็นแฟกต์มันเป็นความจริง
มันก็ร่วมกัน อืม
ทำไมไม่เอาเข้าไอ้ความจริงเนี่ยมันจะต้องเอาเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการที่ดินนะครับคุณจะตัดสินอะไรคุณต้องเอาข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
อืม
นะทั้งการกล่าวหาของโจทก์และจำเลยสิครับ ของทั้งสองฝ่ายหรือเรื่องนี้คุณจะสรุปอย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้นี่มันเป็นประเด็นสำคัญไงเพราะว่าคุณเนี่ยไป นะครับออกเป็นมติของคณะกรรมการว่าไม่เพิกถอนเพราะมันไม่มีที่ดินที่ถูกบุกรุก และไอ้ผลนั้นเนี่ยถ้าคุณเอาเข้าไปคุณจะตอบคุณจะกล้าตอบไหมว่ามันไม่มีที่ดินที่บุกรุกเห็นไหมก็เพราะมันมีไอ้โม่งมันไม่ยอมเอาเข้าไปไงครับ
ส่วน ส่วนคำสั่ง ส่วนคำสั่งจากศาลปกครองคุณวีระคิดว่ามันเคลียร์ชัดเจนว่ากรมที่ดินต้องทำอะไรใช่ไหม
แต่มันชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่าคำสั่งของศาลปกครองเนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วว่าต้องปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลฎีกา คำพิพากษาของศาลฎีกาเขาบอกว่าให้ไปเพิกถอนแล้วก็ไปเรียกค่าเสียหายกับไอ้คนที่มันทำให้การรถไฟเสียหาย มันชัดเจนอยู่แล้วเอาละครับสรุปเลย นะ ทำไมกรมที่ดินมันถึงก็ต้อง เรียกว่า แถไปแถมาแล้วก็ยื้อไปยื้อมาก็ฟังจะเห็นไหมมันเริ่มจากกรมที่ดินมันไปออกโฉนดให้ได้อย่างไรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นั่นน่ะเห็นไหม ผมนี่ต้องเชื่อเลยว่ากรมที่ดินเนี่ยใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ ผมเชื่ออย่างนี้แหละ ฟ้องผมมา กรมที่ดินฟ้องผม ถ้ากรมที่ดินคิดว่าผมเนี่ยนะไปหมิ่นประมาทคุณคุณฟ้องผมเพราะผมเชื่อว่ากรมที่ดินในสมัยนั้น ออกโฉนดโดยมิชอบไปทับที่ของการรถไฟ